โยก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox แมพ ที่มีชื่อว่า เย็นตาโฟ พีช กันอีกเช่นเคยนะครับ เอาล่ะที่วันนี้เนี่ยผมก็จะมา เอ่อรีผลปีศาจนะก็ไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยมีผลอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มแบบว่าเบิ่มๆเลยนะกันก็เตรียมตังค์ไปแบบว่ามหาศาลเหมือนกันนะน่าจะได้เกือบทุกผลหรือทุกผลเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เขียนบอกว่าเออแบบนี้มีผลมีผลอะไรมั่งนะก็ โอ้อะไรวะน่ะ <laughs> มีอะไรบ้างนี่ เฮ้ยเดี๋ยว what the what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวะเฮ้ย โห เออถ้าเรากินผลปีศาจแล้วเราตัวเราตายเปล่าวะ ไม่ตายใช่ไหมโอเค และกูสุ่มมาทำไมเยอะแยะเนี่ย ไม่เป็นไรตังเหลือ <laughs> ไม่เป็นไรตังเหลือช่างมันเถอะนะครับ โอเคไหนผลแรกผลอะไร มีอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ย โห <laughs> โอเค อ่ะ ไหนต่อเลยน้องอ่ะลองมาสุ่มทีละผลละกันนะครับ ผลรถ อย่างครับเนี่ย แล้วมีกี่ skill มี skill เดียวเหรอ นี่เนี่ย โอเค โอเคโอเคโอเค รู้สึกว่ามันจะช้าไปหน่อยครับในการที่เราสุ่มผลแล้วเราก็กินเออ what the fuck นี่เนี่ย รู้สึกว่าช้านะในการสุ่มผลเราก็ต้องทำอย่างนี้นะเราต้องตายด้วย อะไรวะเนี่ยโอ้ เอาเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ทันกดกินเลย ว่าว่าแต่ฮะอะไรวะ โอ้ แมปแม่งพากูหลอน <laughs> แมปแมปแม่งพากูหลอน ไม่ใช่อันนี้อันนี้ดิเออเฮ้ย โอบิโตะ เฮ้ย จะบอกแล้วว่า What อะไรวะน่ะ skill C skill Z โอเค ถือว่าเข้าใจได้แล้วกันนะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มาไหนเนี่ยเดี๋ยวแล้วแล้วที่มาไหนเนี่ย มาได้ไงเนี่ย มา skill Z อุ้ยแบ็กมาเออ skill เยอะดีกว่า แล้วก็ skill X โอเค skill C แล้วก็ skill V ต่อไปนะอันนี้อะไรอ่ะ มาไหนเนี่ย มีอะไรมั่งเอ่ย อ๋อ อันนี้ อันนี้คือหน้าพี่โอบิโตะหรือนึกว่าอมองอัด <laughs> นึกว่าอมองอัด นี่นี่คือหน้าพี่โอบิโตะ โอ้อย่างนี้นี่เอง อันนี้อะไรอ่ะ What the fuck มันแตกต่างกันตรง texture ใช่ไหม มันคือผลเดียวกันใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม มัน มันคือผลเดียวกันใช่ไหม ใช่แหละมั้ง มั้งนะ เอาเฮ้ย ไหน skill แรก ไอ้น้อง อ๋อ เป็น อ๋อ เป็นน้ำแข็งกับแมกมารวมกันใช่ไหม โอเค ก็เหมือน น่าจะเหมือน skill ไม่กี้เลยแค่เอาเอามาย้อมสีนะครับ ตามนี้แหละ เอ๊ะ ขวางทาง อืม ไปเลย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เอาชิบหายแล้วไม่ออกจากมือกูด้วย ช่างแม่งแล้วกันนะ อันนี้อะไรอะ ซามูไร แล้วก็รถ โอ้นี่ไง ผลใหม่ ผลควันใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ผลหมี ผลหมี skill Z ไอ้น้อง โอเค skill X skill C แล้วก็ V ตามนั้นละ แป๊บ อันนี้กินแล้ว กินแล้ว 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 อันนี้ โอเค ยังไม่ได้กิน ฮะ มาจากไหนเนี่ย โอเค อ่ะ skill C skill เดียวเหรอ คือเขายังไม่ทำมาใช่ไหมผลเนี้ย <laughs> เพราะแต่ว่า คือผลนี้ยัง ยังไม่ทำมาใช่ไหม แล้วกินทำไมเนี่ย สุ่มมาแม่งเยอะเลย ผลไหนยังไม่เคยกิน อันนี้ เอ้ย โอเค เอ้ย อันนี้ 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 เอ้ย ผลอะไรอ่ะ เดี๋ยว ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ อันนี้ เอ้ย อันนี้ อ๋อ นี่ผล นี่ นี่ อันนี้ โอเค ที่เหลือกินหมดแล้ว อ่ะ อันนี้ไม่ ยังไม่เคยกินนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ คือละเวอร์ อ๋อ โมจิ มันคือโมจินี่เอง skill แรก skill Z skill C โอเค อันนี้ก็เป็นผลอะไรอ่ะ ผลสายลุงเหรอ งับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผลเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห ผล ผลเชี่ยอะไรเนี่ย อะไรครับน่ะ กด กดได้ไหม Z X C V อ้าวเล่นมันตายได้ไงอ่ะ Z เหรอ เฮ้ย สกิล Z ไอ้น้องไอ้ สกิล X ดิ สกิล Z คืออะไรอ่ะ สกิล X มันคืออะไรก็ไม่รู้แต่มันทำมันตายได้ปะเฮ้ย สกิล C สกิล V V ไม่เป็นไร เอาไม่อออะไรวะ สกิล F ผลอะไรครับเนี่ย เชี่ยตัวกูกลายเป็นดีออนไปแล้ว โอเค ต่อไปนะครับ เอาเฮ้ยไม่ตัวไม่หายด้วย ช่างมันละกันนะครับ อันนี้กินแล้ว กินแล้ว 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 อันนี้ อ๋อ ผมใส่ลุง กินแล้ว ครบแล้วมั้ง ผมว่าน่าจะครบแล้วนะ ก็น่าจะไม่มีผลแล้วนะครับ หรือเปล่า ครบแล้วหรือเปล่า น่าจะครบแล้วนะครับทุกคน อ่าใช่ มันน่า น่า น่าจะครบแล้วนะ อันนี้ผลอะไรอ่ะ อันนี้เรากินยังวะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เอาผลนี้ นี่ผลที่ชอบมาก ผลสายลุงไอ้น้อง เก็บไว้ก่อน โอเค ผลนี้ผลอะไรไม่รู้กินก่อน คืออะไร อ๋อ เป็นแมกมา อ๋อ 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 นี่กินไปแล้ว กินไปแล้ว โอเค โอเค แล้วเรากินอันนี้กลับแล้วกันนะครับ ผมชอบอันนี้มากกว่านะ นี่ คืออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ แท่งยาวๆ เอาล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดตามให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู